Oh, hey, Rocco,
ใช่ปะ
ฝึกพี่ก็ต้องถาม
Rocco, hey,
ไอ้ตั๊กอะ
หมอ
Rocco,
เออ
หมอไอ้ นี่ก่อนอะ
Rocco, hey,
คือเพื่อนเอามาให้
หมอเจ้าของอะ
Rocco,
พี่ไงประมาณว่าเออกินได้นะคือเราปกติเราก็แบบ
Rocco, hey,
เผื่อแบบอยากแบบเครียดหรือนอนหลับ
hey, Rocco, Rocco, hey, hey, Rocco, Rocco,
อยากนอนหลับนอนไม่หลับอะไรเงี้ย
ใส่กัญชาด้วยเหรอยา
hey,
เออ
ขายมัน
Rocco.
เป็นเผื่อว่าเอาไปฝาก
What
พ่อมันจะกินได้
is this? I can't say Rocco
เนาะ
หมอเฉพาะเลย
again.
ต้องถามหมอให้ ไม่หมอ
แต่ มันเป็นหมอหูคอหูมะเร็ง
Hey, Rocco. What?
มาเลยแม่
ต้องไปถาม
You see the movie?
เขาไม่ใช่เฉพาะมันคนละเฉพาะทางคือใช่
รักษา เหมือน
หมอทุกคนตรวจได้ไข้หวัดเนี่ย
คือเหมือนเขามาช่างอ่ะใช่ไหม
แต่มันจะลึกเข้าไป
ต้องไม่ใช่ว่าต้องไปซ่อมอะไรได้
นี้ได้ไหม ที่เป็นพยาบาลให้ไปถามให้ได้ไหม
Hey, Rocco.
อ๋อ
What?
อยู่เนาะ
เออเผื่อจะถ่ายรูปให้เพื่อนไปถามหมอให้ฉันก็ไม่มี เบอร์โทรศัพท์หมอ
Can you do it this?
เขาบอกว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็เลยว่า <laughs> ไม่ได้ติดต่อ
Stop.
แต่ว่าพี่ก็ยังขับรถไปเอามอร์ฟีนเอาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้พี่สาวถาม
I by myself.
เดี๋ยวให้พี่ชายเขาไปเอามอร์ฟีนอยู่ใครถามแล้วมอร์ฟีน
เออ
เห็นยาว่าเออเผื่อแบบเครียดว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบนอนไม่
Hey, Rocco.
ให้
What?
แม่พูด
แม่พูดปัดแม่งปัดทุกนิ้วเลยไม่อยากตาย ยังไม่อยากตายพี่เขาค้อมพี่เขาเราอยู่เขาโอ๊ยกูปวดหัวสองผัวเมียก็คุยกัน สักพัก
แกก็เสียดายลูกเสียดายเมียเสียดายทรัพย์สิน
คุยไปสักพักหันหลังให้เมีย <laughs> เมียพูดเยอะ พี่สาวบอกโอ้หนุนหันหลังให้โกรธกูแล้วนะหันหลังให้กูแล้วนะโอ้ย
นะ เออหมายเข้าเลย
เออโอ้
เหมือนกันนะ
หนูก็อยู่ตั้งแต่อะไรนะ10 โมงวะ ยัน2 ทุ่มนะ ยันทุ่มหนึ่ง6 โมงทุ่มหนึ่งอะ แถวบ้านอะ
Oh.
ตัดตรงแถวทางเข้าอ่ะ
เก่ง
ทิ้งหัวไปโรงพยาบาลเลยเดินตัดหญ้า
Yeah.